แหละ ปีนั้นกูมา ได้ประมาณ 70-80 โตเลย ทางเงินทางสี่อันขาดเลย
เอาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากำลังลุยป่าผือเข้าไปเนาะ
แต่วิธีการใส่ก็บ่ยาก ตามเหนียวโลด ตามตายก็ได้ เกาะหัวลงจำก้นโลดนี่
พู้นนะ ตัวบักใหญ่ ไปไกลดู อ๋อ ตัวนี้ก็บักใหญ่ทุกคน พู้น โอ้โห มึงอย่ามายุ่งกับกู นี่ตัวงามๆ ปลาดุกอุ้ย โอ้ ทุกคนเนาะ เบ็ดปลาถืกเบ็ดเนาะ โอ้โห นี่ ตัวนี้ถืกปลา เอ้า หลุดซ้ำ นี่
โอ้ย ทกๆ นี่ ทกนี่ พุ้น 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 ยกลัดพุ้นเลยนะ เออ แล้วก็ทกขึ้นต่อ
นี่ปลายังดิ้นอยู่นี่
เบ็ดมันบ่ใช่เบ็ดกวนของแท้
หนึ่ง สอง สาม เอาทุกคนเนาะ เซียนเพชรเพิ่นบอกว่ามัดขาไว้บัดนี้ กะปิง โอ้ย ไผได้ ผู้ใดย่างกะปิงอย่ามาคือข่อยเด้ นี่เฮาก็ไปปักเบ็ดกับเซียนเทพมาเนาะ
สองสามโต
มาสรุปผลงานของพวกเฮาเนาะ สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้พบข่อยคือเก่า เซียนเทพเฮ็ดได้ทุกอย่าง มื้อนี้ก็มาปักเบ็ด เอ้ย บ่แม่นปักเบ็ด มื้อนี้มาใส่เบ็ดปลอมทุกคน เบ็ดปลอม 200 อัน เหยื่อที่เฮาใช้มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อตัวเหนี่ยวน้อยเนาะ แมงเหนี่ยว ภาษาไทยเอิ้นหยังวะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันว่าปลาดุกที่จะกินเหนี่ยวมื้อนี้จะมีตัวใหญ่บ่ทุกคน แล้วก็สิได้หลายส่ำใดทุกคน ละมาที่ข่อยมาก็เป็นบ้านคุณสมบัติคือเก่าเนาะ เพราะว่าบ่มีบ่อนไป <laughs> รถก็เอามาจอดไว้เถียงนาเขาแล้วเนาะ มื้อนี้มากับเซียนเทพ ว้า ดื่มน้ำแดงเข้าไปก่อน มันจึงหลอนดี
พลัง ไป
ไป ลุยเลยทุกคน มื้อนี้เซียนเทพเพิ่นสิมาอธิบายวิธีใส่เบ็ดตัวเหนี่ยวเนาะ แล้วก็เป็นเบ็ดปลอมทุกคน เบ็ดฟองน้ำหั้นแหละ ว่าวิธีใส่จังไหน เกาะตัวเหนี่ยวจังไหน แล้วก็เบิ่งแล้วปลาจังไหนเนาะทุกคนเนาะ นี่มาก็มาเจอเซียนเพชรอีกแล้ว โอ้ ผีน้องยางทุกคน พู้นนะ นี่ เบ็ดเซียนเพชร เออ มีลากยาวของมึงมื้อแลง <laughs> ตอนนี้เซียนสองเซียนกำลังเจอกันปะทะคารมอยู่ ผู้ใดสิต่อยกันก่อนเนาะ แล้วมาวัดกันเลย
เบ็ดมึงน่ะ
เอาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาเจอบ่อนที่จะใส่เนาะ เป็นป่าผือ เป็นบวม มีแต่เซียเบ็ดอันเซียนเพชรเว้ย เฮาก็สิเอาเครื่องเอาของไว้นี่เนาะ แล้วก็สิเตรียมใส่เบ็ดเนาะ ข้อยก็สิดำเนินรายการย่างนำก้นตามเคยเนาะ เพราะว่าสิมาถ่ายทอดให้ทุกคนเบิ่งว่าหาอยู่หากินแบบบ้านนอกบ้านนาเนาะ
ຫຼືໃສ່ໄປນີ້ ໃສ່ໄປເທິງກ່ອນບໍ ແລ້ວເທິງແລ້ວບັດກັບຈຶ່ງໃສ່ລົງມາອີກ.
ໄດ້ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້.
ກັບ
ບໍ່ ກູກໍໄປນຳກົ້ນມຶງນີ້ນະ.
ປີ້ງໄດ໋.
ປີ້ງກະຢ່າມັນແຫຼະ ກູໃສ່ເຕັມລະບົບອັນນີ້.
ເຫັນປີ້ງແລ້ວ.
ເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງລຸຍປ່າຜືເຂົ້າໄປເນາະ ຈັກຢູ່ໃສໄວ້ກະປີ້ງນີ້ກໍໄດ້. ຢ່າເດີ ມຶງຢ່າເດີ. ເອົາເນາະ ວິທີໃສ່ເບັດໜຽວເຮັດຈັ່ງໃດ?
ກ່ອນອື່ນໝົດກໍກວດເບິ່ງກ່ອນພື້ນ. ຄັນພື້ນມັນຈຽກມັນແປນກໍໃສ່ໄດ້ ແຕ່ວິທີການໃສ່ກໍບໍ່ຍາກ ຕາມໜຽວໂລດ ຕາມຕາຍກໍໄດ້ ເກາະຫົວລົງຈຳກົ້ນໂລດນີ້ ປະມານນີ້.
ໂອເຄ.
ດຶງສາຍອອກໜ້ອຍໜຶ່ງ ດຽວວາງລົງ ວາງເຫຍື່ອໃຫ້ມັນຈ້ຳໆພື້ນ.
ວາງເຫຍື່ອໃຫ້ຈ້ຳພື້ນເລີຍ. ຮຽບຮ້ອຍຫຼັງໜຶ່ງ.
ໝາຍໄວ້ຫຼັງທຳອິດນີ້ ຫຼັງແລກແຫກໝານ ເອົາ.
ເອົາລະທຸກຄົນເນາະ ວິທີໃສ່ກໍກວດໃຫ້ອະນາໄມໃຫ້ມັນແປນຢູ່ພື້ນເນາະ. ເບັດ 200 ຄັນນີ້ຊິບໍ່ຮອດ 10 ໂມງວະນີ້.
ບໍ່ຮອດ ປະມານ 9 ໂມງ.
9 ໂມງແລງ.
8 ໂມງ 9 ໂມງແລງ. ຕາມເພື່ອ
ຕາມສອງຕົວ.
ນ້ອຍນີ້ ນ້ອຍນີ້.
ນີ້ທຸກຄົນ ໃສ່ແນວນີ້ເລີຍ. ອັນນີ້ບໍ່ທັກກໍໄດ້. ເອົາ ວ່າມັນກິນຄັບ ມັນຊິບໍ່ຫາຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມັດໄວ້.
ປ້ອມຈົມໂຕມັນເພື່ອນເດ້.
ວ້າ ເຮັດກູແລ້ວນີ້. ກະປິງທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ກະປິງນະ ບັກຫຼາຍ.
ເອົາກະຕຸກມາເນາະ.
ເອົາມາໃຫ້ຫຍັງ? ອໍ ທຸກຄົນ ກະປິງໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ຕอนນີ້ກຳລັງທຳໃຈຢູ່ນະ ຊິລົງໄປໄດ້ບໍ່? ແບບຢືນຢູ່ນີ້ເຕັມເລີຍ. ຕອນນີ້ທຳໃຈໄດ້ແລ້ວເນາະ ກຳລັງຊິລົງໄປລຸຍ. ຂໍກຳລັງໃຈທຸກຄົນ ກົດໄລ ກົດໃຈ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊຽນເທບໃຫ້ແດ່ທຸກຄົນນະ. ຫູ ເປັນສິ່ງທີ່ແບບວ່າຕ້ອງເອົາຊະນະມັນໃຫ້ໄດ້ ຄວາມຢ້ານ.
ປະມານ 60.
ກູບອກນີ້ 11 ໂມງກໍບໍ່ແລ້ວ. ໂອ້ ອັນນີ້ຮອຍເຂົາໃສ່ແລ້ວ.
ບໍ່ ເອົາໄປທາງ.
ເອົາໃສ່ຈ້ຳໆພື້ນເລີຍແມ່ນບໍ່?
คือสิมันหังกับปิงน่ะอยู่นี่ มาคอดลักกันอยู่นี่ <laughs> หึ เอาละทุกคนเนาะ ตอนนี้ใส่มาก็มาเจอเพื่อนร่วมทางอาชีพเดียวกัน ได้จักโตละ
โอ้ย ได้ปลาเข็งสองโต
นั่น จะมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้แม่นหยัง
โอ้ย ขี้กระเดือน โอ้โห เอาหยังมาจาก
เหนียว
เออ มันยังน้อยเนาะ
นี่ ตัวนี้ถืกปลา เอ้า หลุดซ้ำ ห่าแดก โอ้ ตัวนี้ถืกละ สองโต เรียบร้อยโตหนึ่งแล้ว เอ้า มึงสิให้กูเฮ็ดจั่งใดมันเห็นเนาะ มึงสิให้กูปล่อยวะ ตัวนี้น้อย โตแรกสำคัญเสมอ คันโตนั้นบ่หลุดได้สองโตแล้วเด้นี่ อุ้ย โตกำลังป่น หนึ่ง สอง สาม แล้ววับ กูเบิ่งนี่
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยวะ โอ้ ของแท้นะ หางขาด
เก็บแต้ม
เออ เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง ปล่อยแล้ววะ โอ้ หางขาด
เอ้า ถืกจั่งใดนี่
ถืกหางได้ยังวะ มันคดติบ่ ถืกจังหวะนี้ ถืกจังหวะนี้จังหวะ โอ้ ทุกคนเนาะ เบ็ดปลาถืกเบ็ดเนาะ โอ้โห อร่อยมาก เพชร เพชร ถืกปลาค่อ
บักนี่เลี้ยงเอาบ่
เบ็ดเซียนเพชร กำลังมา
บ่ เบ็ดเลี้ยงเอาบ่
คนเนาะ ตอนนี้เฮาก็เป็นพลเมืองดีเนาะ เลาะยามเบ็ดซ่อยเขาเจ้าก็ ยังบ่ถืกหลังนี้เพชร อ๋อ ทุกคน เซียนเพชรเฮ็ด บัดมื้ออันพาเฮามาหั้นนะ บ่ได้ เบิ่งเด้อนี่เด้อ เซียนคุซัมบ้านี่ หลอกกูอีกแล้ว จักโตแล้วนี่ เอาแล้ววะ ตัวเมื่อกี้นี่
เอาละ
โอ้ พอได้อยู่ได้กินทุกคน คันบ่ คันขี้ค้าน
พอได้ป่นน้ำใส
เออ พอได้ป่นน้ำใสแล้วนี่ โอ้ ได้หลายโลเติบนี่ เอาตัวนี้ไปตามอีกนี่ แฮงได้หลายนี่ นี่ทุกคน ตัวนี้เอาให้เซียนเพชรไปพิสูจน์เบิ่งว่า
สิได้จักโต ใส่จุ่มเลยเนาะ ใส่เหนียวเนาะ
แม่น เอาทุกคนเนาะ เซียนเพชรเพิ่นบอกว่ามัดขาไว้บัดนี้ กะปิง โอ้ย ไผได้ ผู้ใดย่านกะปิงอย่ามาคือข่อยเด้ โคตรหลาย โตใดก็ส่ำโป้มือนี่ ตอนนี้กำลังสิลุยหนองกะปิง ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าขาโซ่งได้บ่ทุกคน โคตรหลายเลยนะ กะปิงนี่นะ เอาทุกคน ตอนนี้มายามเบ็ดที่เฮาใส่ไว้ทีแรกเนาะ ว่าสิหมานบ่ อยู่ไสล่ะเบ็ด เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย ปลาหยัง
ปลาดุก
เรียบร้อยตัวนี้เนาะ หลังแรกหมานเลยทุกคน แต่ว่าก็ระแวงกะปิงนี่นะ โอ้ เรียบร้อยเนาะ วิเชียรเฮ็ดเรียบร้อยไปแต้มหนึ่ง เสี่ยววัฏจักรของอาณาจักรของกะปิง หลังนี้เอาแล้ววะ ถืกบ่ ฮะ ถืกหรือไม่ เอาทุกคนมาลุ้นว่าสิถืกบ่หลังนี้ ว่าจังได๋ หลังที่สอง หลังที่สอง บ่ถืก อ้าว บ่เหลือ
น้อยเลย
ก็ปลาดุกปีนี่นะ เฮ้ยแม่ โอ้ หมาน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 ทุกคน ไปนอนแล้ววะพี่ โอ้ ตัวนี้ก็บักใหญ่ทุกคน พูดโอ้ มึงอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู เอาทุกคน สองแต้มแล้วเนาะ หลังนี้ว่าจังได๋ มา กูจับมานี่มา เออ มึงจึงสิสะดวก บ่น้ำใส่ โอ้ย ใส่หน่อยนึง ตายใช่บ่ นี่ทุกคน ได้สี่แต้มแล้วเนาะ ห้าแต้มละ ตัวนี้ถืกบ่ ร่อนวะ เอาตัวนี้ร่อนทุกคน หลังนี้ว่าจังได๋ ถืกเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้ไซส์งามงาม โอ้ ถืกไขว่หลังตัวนี้ สูตรนี้ได้ผลเด้อทุกคนเด้อ ไปลองใช้เลย เบ็ดเหนียว เบ็ดป้อมเหนียว แต่ว่า
ไซส์งาม
ฮะ ตัวนี้ไซส์งามเนาะ นี่ทุกคน ไซส์งามๆเด้อ ปลาดุกอุ๋ย
ปลาดุกปี
ปลาดุกป่น ไปต่อทุกคน หลังนี้ว่าจังไหน อำอะ <laughs> อำอะกะมุ โอ้ ลืมเอาแบตมาอีกอันนึงเลย ยัง 57% ได้อยู่ดอก เอาทุกคนมาเบิ่งหลังนี้อีกเนาะ หลังเรียงติดกันอีกนะ ถืกหรือบ่ถืก มาลุ้นกันอีก ถืกบ่
หมด
โอ้ มันดึงไปไกลปานนั้นเนาะ
กินกับเฮาเฮ็ดสาย ปลาดุกน้อยแท้
ยังว่าแล้ว ปลาปีนี้มันบ่ทันใหญ่ ตัวใหญ่เพชรเอาเบิดแล้ว นี่
น้อยบ่น้อย
มีแต่ปลาดุกน้อยๆ นี่นะ พอดีป่นปลานี่นะ เนาะ ใส่บักเขือจัก 10 มัด ไม่ พูดนะ
เออ ถูก
พูด ทางน้องทางอ้าย ระวังส่งกูขาดเด้ เอ้า หลังนี้ว่าจังไหน คือว่ามาพี้
เอ้า
เอ้า
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วนี่นะ โอ้ ปล่อยสายนะ เอาแฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวเอเอเขา
อื่นเราได้กัดล้นบ่ ไปลุ้นต่อทุกคน คือเกือบทุกหลังเลยตอนนี้นะ ปลาดุกนะ แต่ว่ามันโตจากส่ำ 2 นิ้ว นิ้วหนึ่งนี่นะทุกคน โตบ่ทันใหญ่ คนหลังนี้ก็เรียบร้อยอีกเนาะ
ตัวน้อยเนาะ
ปลาดุกอุย
โอ้ บัดนี้เดือน 9 ได้มานะ
พู้นแหละ ประมาณเดือน 9 ท้ายเดือน 9 จึงมา ปลาพอดีใหญ่ อันนี้ปลายังบ่ทันใหญ่ปานใดทุกคน
ปลาใหญ่หรือว่ามันเบิดแล้ว
ถูกไหม
เดี๋ยว
โอ้ หลังนี้เรียบร้อย จนเบิดสาย หึ ถืกปะ เรียบร้อยอีกแล้วทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อย เออ ใส่อย่างนี้ก็ยังไค
เนาะ
ใส่สวยๆ ตัวนี้นะ
ตัวนี้
จะดุดเอายังวะ โอ้ ได้ 10 ปลายโตแล้วนี่ ໄປ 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 ລຸຍຕໍ່ ລຸยຕໍ່. ໂອ້ ຖືກເກືອບທຸກຫຼັງທຸກຄົນ ສູດນີ້ຜູ້ໃດ
ນີ້ບໍ່ມີຫວາ?
ເອົາ ຟາກນີ້ເອົາລະເດ້.
ເອົາລະບໍ່? ນີ້ຫວາ?
ເອົາລະຕົວະ ບໍ່ເຫັນປ້ອມເນາະ ສະແດງວ່າເອົາ.
ຂຶ້ນບໍ່ດີ.
ເບິດບໍ່ເຫຍື່ອ?
ບໍ່.
ໂອ້ ເຮົາຢາມໄວໂພດຕິ.
ເບື້ອງລ່າງກໍເບິດ.
ພຸ້ນ ດຶງໄປພຸ້ນອັນນັ້ນ ນີ້ ຖືກອີກທຸກຄົນ ຖືກເກືອບໄຂວ້ຫຼັງເລີຍນະທຸກຄົນ. ຜູ້ໃດໃຊ້ສູດນີ້ເອົາໄປຫາຢູ່ຫາກິນເນາະ ຫາຄ້າຫາຂາຍກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວ
ຂາຍໄດ້ໂລດເລີຍນີ້.
ເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວໄປເຮັດໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ. ໃສ່ປາດຸກ ຖືກເກືອບທຸກຫຼັງສູດນີ້ນະ. ຕິດຕາມຊ່ອງຊຽນເທບໄວ້ ດຽວພາຫາຢູ່ຫາກິນ.
ຄວາມເກືອບລິບເລີຍ.
ຮະ ໂອ້ຍ ຫຼັງນີ້ມັນຍັງດຶງຢູ່ທຸກຄົນ.
ມັນຢຽບເອົາແລ້ວວະ.
ນຳເບິ່ງ. ໂອ້ ບັກຫ່ານີ້ແຮງບັກໃຫຍ່.
ເหี้ຍ ມັນໜີຕົວະ ເອົາໄປ ຟັນຂາຕົວເອງ.
ແມ່ນຕົວດຽວນີ້ວ່າມັນນຳກູຢູ່ນີ້ ກູຜິວຫວານປານໃດວະ.
ໂອ້ ມັນຈະຕັດຮູ້ທີ່ສາຍເບັດມານີ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ລຶກຫຼາຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ
ຮຽບຮ້ອຍອີກ ຄືຄວາຍຫຼັງເລີຍນະ. ໄດ້ຕັດລູກດຽວ ຕັດແລ້ວໄດ້ມັດໃໝ່. ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ຫຼັງລຽນຫຼັງເລີຍຢູ່ໄຮ່ນີ້ ແຕ່ມັນໃຊ້ປານກາງຫາເລັກນ້ອຍ. ກັບມາຢູ່ບ່ອນເກົ່າ ບໍ່ຖືກ. ຫາກະຖືກອີກເນາະ.
ແຕ່ສ່ຳນີ້ມັນກໍໂອເຄຢູ່ນະ. ແບບ
ຖືກບໍ່? ນຳໄປຈົນສຸດສາຍພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ
ໂອ້
โอ้ ปลาค่อกะถืก เอาละทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ยามมาเกือบสิเบิดแล้วเนาะ แบตก็ยังน้อยทุกคน เดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตได้ปลาให้เบิ่งเอาเนาะ อยู่พื้นเนาะ
หลายอยู่บนมือ
เด้
แล้วคือบ่ตาย
หั่นแหละ ตุ้ยตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ แถวนี้ถืกไขว้หลังเลย
สุดท้ายแล้ว
ถืกเลียนหลังเลย แบตก็ยัง 5% เดี๋ยวเฮาไปเปลี่ยนอีกก้อนหนึ่งแล้วสิมาสรุปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ฮอดบ่อนพักก่อน นี่โตงามๆ ปลาดุกอุ้ย ตบหูให้กูเบิ่งเนาะ <laughs> นี่ นี่
โอ้ย จนปักหนึ่งด้านล่าง ยกเบ็ดนี่ ดึงกันได้ กันให้กันใกล้ ทกๆ นี่ ทกนี่ พุ่น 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 ยกลัดพุ่นเลยเลย เออ แล้วก็ทกขึ้นต่อ
นี่ปลายังดิ้นอยู่นี่
ใส่เบ็ดกวนแท้ ใส่เลาะทุ่งนา
คนหลังนี้ป้อมจมเลย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ ถืกสอง บ่เป็นธรรมดาเด้อ ไฮ่ถืกเกือบทุกหลังเลย มีแต่โตงามๆ นี่ พากูไปบุเลิกโพด ใส่อยู่ทุ่งนาก็ถืก
โอ้ แม่นละ ท้ายเดือน ท้ายเดือน 8 มาใส่ทุ่งนาเนาะ
น้ำท่วมพุ้นแหละ
นี่ ใส่งามนี่ โอ้
โอ้ ทุกคน เจองู งูหยัง บ่เชียน นี่มันงูหยัง
งูดังแห
ทางใครทางมันนะครับ กู้เบ็ดเรียบร้อย 200 ปลาย ถืกปลาดุกน้อยหลายเติบ
น้อยเด้ โอ้ เผ็ดเด้บักหลาย
ได้อีกโต
ได้หลาย
ป๊า
น้อย
<laughs>
น้อย
มันตายไวเด้เนาะ อันนี้ยังตาย 10 โตนะ
เอาให้แม่น้อย
เอาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็ไปปักเบ็ดกับเซียนเทพมาเนาะ
สองสามโต
มาสรุปผลงานของพวกเฮาเนาะ อันนี้ก็มีแต่ปลาดุกอุยเลยเด้อทุกคนเด้อ มีแต่ไซส์งาม
ๆ ย่านมันมีเบ็ดเด้
เบ็ดป้อมเหนียว แต่ว่าบางตัวมีเบ็ดเด้ คั่วเบิ่งดีๆ เด้ นี่ได้เอี้ยนตัวหนึ่ง
จับ จับปลา
เออ เอาถ้วยมา
โอ้ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ นี่เต็มเลยนี่ คันไซส์ส่ำแขนนี่เนาะ เต็มซ้ำเลยนี่
ปีนั้นมีแต่รุ่นนี้แหละ
ประมาณ 70-80 โต
มีแต่รุ่นนี้ รุ่นนี้แหละ ปีนั้นกูมาได้ประมาณ 70-80 โตเลย ถังอัน ถังสีอันขาดเลย <laughs> ถังอันเฮา ถังตู้เดิมๆ หั้นนะ แล้วเฮาตัดเฮ็ดนี่เป็นถังใส่ปลา
ตัวนี้
สายขาดเลยนะ เต็ม ยัดบ่ได้ ยัดบ่ลงเลยนะ
ตัวนี้หัวหน้ามันนี่
นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้จึงมามันเลย
เอาเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดมักคอนเทนต์สไตล์นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยทุกคนเด้อ เดี๋ยวค่อยกลับเวียงเนาะทุกคน ไปละ